มอบโล่ นะประกาศเกียรติคุณแก่คณะครูอาสานะครับในปีนี้ นะก็ขอกราบอาราธนาครับ ต่อไปก็จะเชิญคุณครูนะฮะคุณครูพร้อมหรือยังนะครับ นะลำดับที่1นะฮะขอเชิญคุณครูจารึกนะสุภพงศ์นะครับ นะอันนี้ครูจ๋านะฮะตบมือหน่อยครับ นะเข้ารับ โล่จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ อันนี้ครูจ๋านะครับครูจ๋าก็ถือว่า มือหนึ่งนะฮะ <laughs> นะ มือหนึ่งที่สอน ได้อย่างเข้มข้นนะครับเข้มข้นมากนะครับ ลำดับต่อไปนะฮะ นะ ลำดับต่อไปนะขอเชิญ คุณครู อัญชนาพร สอนพรนะครับตบมือหน่อยครับ นะเข้ารับ โล่ประกาศเกียรติคุณนะฮะอันนี้ครูอั๋นนะฮะ ประจำอยู่ฝั่งลองไอแลนด์ นะครับ นะทำกับข้าวอร่อยอร่อยนะฮะ ครูอั๋นเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ
ดรอัน
ด็อกเตอร์อั๋นเนาะ <laughs> ขออภัยนะครับ
อันเฉยๆไม่มีอันนะครับไม่มี
ลำดับต่อไปนะฮะท่านที่3นะ อันนี้เป็นคุณครูธนพรอินทศิลป์นะครับ
แต่วันนี้คุณครูไม่สบายเนาะ
ครูไม่สบายนะครับ
ก็เลยเก็บตัวนะครับ
นะ
ลำดับต่อไป
ต่อลำดับต่อไปนะฮะขอเชิญคุณครูคันชิตนะพิมพ์ใจนะฮะปรบมือหน่อยครับ นะครูคันชิตนะฮะ ครูคันชิตนะฮะประจำฝั่งเมาวานอนนะฮะ พูดจาอ่อนหวานไพเราะยิ้มแย้มนะฮะหล่อนะครับประมาณนี้นะฮะ <laughs> เป็นคนเมืองเลยนะฮะใครอยากไปเที่ยวภูกระดึงก็ติดต่อได้นะครับ ครับก็ เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของคุณครู ครับลำดับต่อไปขอกราบอาราธนา พระเดชพระคุณพระกิติยดาวิเทศนะครับได้กล่าวให้โอวาทกับคณะผู้ปกครอง